สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันจันทร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ วันนี้ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ปีมะเสง นะวันนี้ก็สามารถที่จะทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ ก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ท่านใดสนใจที่จะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูบ้านเลขที่ดูศาสตร์แห่งตัวเลขดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ นะเพราะวันนี้วันจันทร์ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับใครที่มีโชคมีลาภล่วงหน้า ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้คุณถูก ขอให้คุณมีโชคมีลาภกันทุกๆคนกันเลยนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความฝันในขึ้น 15 ค่ำเนี่ย ความฝันจะเป็นจริงใน 10 วันข้างหน้านะก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จนะ มาพูดถึงในเรื่องของการ นุ่งผ้าสวม <laughs> เสื้อผ้าชุดใหม่ นะแหมลิ้นพันกันในวันนี้วันจันทร์นะครับ เฉพาะวันจันทร์เนี่ยชุดใหม่ของคุณเนี่ยมีเสน่ห์ท่านรักมาก ลิ้นพันต้องดูโกปีก่อน โอ้โห นะเย็นเจี๊ยบสระหัวใหม่ในวันจันทร์มีลาภตัดผมใหม่วันจันทร์มีลาภตัดเล็บวันจันทร์มีลาภทาน้ำมันในวันจันทร์เนี่ย ก็เจริญรูปงามดีในดวงชะตา นะครับร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จเหลาเอี๊ยะปอหอนะ แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของ <coughs> อันนี้เสร็จแล้วตัดเล็บก็ดีนู่นก็ดีนั่นก็ดีประสบความสำเร็จ มาพูดถึงดวงชะตาทางขวามืออย่าลืมนะวันนี้เป็นวันพระนะ ทั้งพระไทยพระจีนเนี่ยก็ทำบุญเสริมดวงชะตาให้เต็มที่ไปเลย นะครับมาพูดถึงดวงชะตาทางขวามือดวงโป๊หยีสีเขียวในฐานวัน วันนี้เป็นวันปีเกียงเจียซิงเป็นกวนตั๋วเป็นเต็งบี่ นะครับ ในดวงชะตา ตามดวงจีนใครเป็นคนธาตุไฟก็เห็นสีแดงไหม ใส่สีแดง นะแดงส้มชมพูม่วงนะเป็นโทนธาตุไฟ คุณก็จะพบพรรคพวกเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ มาพูดถึงดวงชะตา ในเรื่องของ ฟ้าการเสี่ยง CMC ประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน นะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุ ใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้นะครับ ให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง นะเพลงพระคาถาเงินล้านร่ำรวยร่ำรวย ปัง นะครับ สมหวังในทุกประการ นะได้ CMC ใบที่ 76 ครับ 746 ในดวงชะตาวันนี้โชคชะตาของท่านเนี่ยจะดำเนิน ไปด้วยอาจจะมีอุปสรรค ท่านจะต้องคิดทำด้วยความรอบคอบแล้วก็ฟัง คำแนะนำจากผู้ใหญ่จะดีนะครับสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะยังไม่เป็นไปตามที่คุณหวังขอให้คนอดทนรอคอยสักนิดนึง มาพูดถึงในเรื่องของความรัก นะครับท่านต้องมีความมุ่งมั่นกล้าหาญ นะความรักคุณจะราบรื่นนะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดมาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะสำเร็จลุล่วงราบรื่นได้ดีนะครับมาพูดถึงในเรื่องของดวงการสมัครงานต้องรอคอยไปก่อน นะพูดถึงดวงชะตา คะแนนสอบไม่ค่อยดีนะดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับอาจจะเรื้อรังนะท่านต้องหาวิธีการรักษาที่ถูกต้อง นะครับโรคที่ต้องระวังเนี่ยในวันนี้ นะครับของคุณก็ทางสมอง โรคทางท้องช่วงล่าง นะครับแล้วก็โรคติดต่อเอาแกติดต่อมาแล้วแหมไม่ได้เลย ตืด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  ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด <laughs> สายหลุดครับ แหม <coughs> ยิงมุกนะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นในวันนี้เนี่ยให้เว้นสีแดงนะ แดงไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันเนี่ยก็จะมีสีเหลือง สีขาว สีม่วง สีส้ม สีฟ้าเป็นต้นนะ สีที่ดีที่สุดเลยในวันนี้นะครับ ก็คือสีม่วงครับ ม่วงดีสุด เสี่ยงโชคอะไรคุณต้องเอาตัวเลขเก่ามาเสี่ยงในวันนี้ นะครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็จะมีตัวเลข7 มี4 มี5 จะนำโชคลาภมาให้ นะครับ แล้วก็แดงไม่ดีนะ วันนี้ม่วงดี ทิศดีก็คือตะวันตกเฉียงใต้ ไม่ดีก็คือออกเหนือ ระวังฟืนไฟนะครับ มาพูดถึงคนเกิดในวันจันทร์เนี่ย คนในวันเกิดวันจันทร์เจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย การพูดคุยเจรจาต่างๆก็จะจ่อเจียซิง พูดได้ยาวพูดได้เยอะประสบความสำเร็จนะครับ มาพูดถึงคนเกิดในวันอังคาร ให้ระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี ภูมิแพ้ รวมถึงในเรื่องของอุบัติเหตุการผ่าตัด ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะ มาพูดถึงคนเกิดในวันเสาร์ สิ่งเก่าๆทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคนหรืออะไรก็ตาม จะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณ มาเยอะนะ แต่ว่ามันอาจจะมาช้าไปบ้าง แต่ก็ได้เข้ามาเยอะจนคุณแบบรู้สึกดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัส นะ ความรู้สติปัญญาคุณเต็มที่ดาวมีกำลังครับ ในช่วงนี้เนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะ ยังเป็นประ เพราะฉะนั้นเรื่อยๆใจเย็นๆครับ เดี๋ยวอะไรๆก็ดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้น ตืดถ้าคุณได้ฟังคลิปของอาจารย์มาโดยตลอดคุณจะรู้ล่วงหน้าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีเสียเนี่ย คือดาวพฤหัสบดีเสียเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ประมาณวันที่ 16 มกราคมนะครับ นะมันก็ติดพิษอยู่ เพราะฉะนั้นบางคนคาดหวังนะกับดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่ดี เพราะฉะนั้นลูกศิษย์บางคนนะเขาบอกว่าโอ้โห หกล้มเงี้ยตกบันไดก็มี อันนี้มันก็เกี่ยวนะ อุบัติเหตุภัยทางบกเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ เพราะฉะนั้นก็ของดาวพฤหัสจะดีเนี่ยนะครับ ก็คือในวันที่ 9 กุมภาไปแล้ว แปลกนะ 8 เลือกตั้ง 9 กุมภาคุณไม่ต้องห่วงหรอกหลังเลือกตั้งไปนะ โอ้โห พุธราหูเป็นปัญหา มันจะมีการพูดคุยติดต่อเจรจา นู่นนี่นั่นผลประโยชน์ในเรื่องของการร้องเรียนอะไรเยอะแยะไปหมดครับ ไม่ต้องห่วง นะ คดีก็จะเยอะขึ้นในเรื่องของการบ้านการเมืองนะ ก็ว่าไปอีลุงตุงนาง นะครับ เดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำคลิปต้องหักต่างหากนะ เพราะว่าจะไปดูในคอมเมนต์เนี่ยนะครับ บางคนบอก เห็นคลิปอาจารย์เสียงมีปัญหานู่นนี่นั่น คือคอมอาจารย์มีปัญหาจริงๆนะ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือบางทีมันจะมา ทำคลิปอะไรมันไม่ได้ มันมีปัญหามันร้อนมันอะไรก็ไม่รู้ เราก็ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ <laughs> เราเป็นหมอดู <laughs> ว่าไฟยังดูดเลยเห็นไหม อันนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้า คือต้องซื้อคอมใหม่อ่ะ เช็คแล้วแหละ เอาไปซ่อมก็ไม่คุ้มอ่ะ คือรวมๆ 20,000 นะ แต่มีเงินเก็บแค่ 10,000 ขาดอีก 10,000 นะ ใครมาเป็นช่วยอุปถัมภ์อาจารย์หน่อย ขออีก 10,000 นะ ซื้อใหม่ล่าสุดเลยเต็มที่ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นแอฟเฟก AI เต็มไปหมด นะ นะ ถ้าใครมีเงินถุงเงินถังอะนะ <laughs> ก็พูดกันตรงๆนะ อันนี้ ต่อมานะครับ ฟ้า ถึงไหนเนี่ย ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดครับ ก็ทำให้ดีที่สุด ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ย เจ้าชะตาจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนอุดหนุนจุนเจือด้านการเงิน อันนี้ดีไม่มีปัญหานะ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ย ให้ระวังความเสียหายเก่าๆนะครับ ที่มีเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับ ไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะ เคยเตือนลูกศิษย์ <laughs> เราเอาไฟดูด <laughs> เราดูดซะเองหนึ่ง ไอ้เครื่อง โอ้ย มันอะไรก็ไม่รู้ เราก็เอามือไปแหย่ เราก็จะกะจะไปเขี่ยไอ้น้ำมันล้นนะ มันล้นอะไรไปอุดตัน เราก็แหย่ไปเรียบร้อยเลยทีนี้ โอ้โห นอนสม <laughs> อันนี้นะ ต่อมา มาพูดถึงเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีดีนะครับ ช่วงเทดี้ท็อปปี้นะครับ <coughs> วันนี้นะครับ ดาวพฤหัสเสีย ราหูเสีย พระจันทร์เพ็ญนะครับ ตี 5:14 นาที แล้วก็พระจันทร์ย้ายช่วง สี่ทุ่ม 59 จันทร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เล็งชาวลัคนาราศีกุม นะ มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างมีลาภมา แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของพินทุบาทด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทในการเดินทางต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ก็ว่าไป อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ปฏิทินฤกษ์ยามของจีนหน่อย คืออาจารย์ก็อยากจะทำคลิปอะไรมันเต็มที่นะ แต่บางทีมัน อุปกรณ์อะ คือคอมพิวเตอร์เนี้ย แหม คืออาจารย์เป็นคนที่ประหยัดสุดนะ เอาเสียซ่อม เสียซ่อมมาเนี่ยเปลี่ยนซ่อม ซ่อม อันนี้เท่าไหร่ 700 นี่ 1,000 เปลี่ยน 1,400 1,500 ปะปะโบโบไป คอมตัวเนี้ยตั้งแต่ทำ YouTube มาเนี่ยร่วม 10 ปีครับ นะ 10 ปี บางคนบอก โอ้ยซื้อใหม่เลย ใช่ ซื้อใหม่ ขอตังค์หน่อยนะ <laughs> แหม ไม่ใช่ รวยอะไรซะขนาดนั้น บางคนมาดูดวงชะตาไม่ใช่ว่าเขาจะ นั่นนะ บางทีก็ไม่อยากจะพูดนะ บางที บางคนมาดูฟรีก็มี นะ อันนี้ <coughs> <coughs> วันที่2เนี่ยนะครับวันนี้เป็นวันพระทั้งไทยทั้งจีนนะครับ วันนี้เป็นวันแพะไม่ถูกกับฉลูเป็นเต็งบี่นะครับ วันนี้ไม่เหมาะกับการฝังศพจัดงานมงคลหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบห้องน้ำโกดังห้องนอนนะครับ <coughs> วันนี้เหมาะกับกิจกรรมรักษาโรคทุบบ้านทุบกำแพงทำสุสานผ่าตัดนะใครจะไปผ่าตรงผ่าตัดเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายเนี่ยไปได้ คนแพะไปได้นักสัตว์อื่นไปได้ฉลูก็ระวังหน่อย จะมีผลข้างเคียงเพราะเป็นวันชงคือวันชงยังไงก็ไม่ดีนะ ควรเลี่ยง วันอื่นมีเยอะแยะนะ อันนี้ทิศ มงคลทิศใต้ทิศโชคลาภคือทิศตะวันตกนะ ช่วงเวลาที่ดีก็คือตี 5ถึง7 โมงนะ บ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมง 3 ทุ่มถึงตี 1นะครับสีเสริมประจำวันแดงส้มชมพูม่วงสีโชคลาภก็คือฟ้าน้ำเงินดำนะครับฟ้าน้ำเงินดำนะก็พยายามทำคลิปให้มันดีที่สุดนะแต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมนะครับคือบางทีมันทำมากไม่ได้ ทำมากมันร้อนแล้วมันดับ มันก็หลายครั้งนะ แต่ก่อนอาจารย์จะทำ ล่วงหน้าไว้แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้ว บางทีทำดับปุ๊บปุ๊บ ไม่ได้ทำจริงๆนะไม่ได้ทำคลิปมาเนี่ย ร่วม10 วันน่ะ แต่ล่วงหน้าเนี่ยก็ทำไปแล้วไงมันก็รันไป นะ ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ ถ้าคลิปหายไปก็ไม่ต้องสงสัยนะเพราะ คอมมีปัญหานะจ๊ะ <laughs> โอเคต่อ มาพูดถึงปั๊บ <coughs> แต่ยังดูดวงได้อยู่นะเหมือนเดิมนะแม่นที่สุดใน3โลก ก็ดูในตรงนี้ อันนี้ ซื้อ ถึงไหนเนี่ยขอเรียบร้อยมาถึงตามราศีจากเริ่มชาวลัคนาราศีเมษเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ขอไปกดก่อน ต้องดูอุณหภูมิก่อน เท่าไหร่วะเนี่ย58 องศาโอเค ว่าอะไร58ร้อนไม่ได้อะแต่มันร้อน <laughs> ชีวิตไม่เคยเจออะไรแบบ ท้าไป10 ปี ทำคลิป <laughs> ต้องลุ้นให้ก็ ดูอุณหภูมิเฮ้ยร้อนทำไม่ได้เว้ยไปแค่ อะไรก็ไม่รู้นะอันนี้นะ ต่อมาคนราศีเมษครับ คนราศีเมษเนี่ย <coughs> ดวงชะตาคุณเรื่องการงานเนี่ยเสาอยู่ราพะเป็นสีดียังไงก็ดีสำเร็จ ร่วม ดาวพุธ นะ นู่นนี่นั่นก็ระวังเอกสารสัญญานะครับ แล้วก็ดาวการเงินศุกร์คุณอยู่กัมมะเนี่ยวันนี้พูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองจะประสบความสำเร็จนะ นู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับของคุณ ต่อมาชาวราศีพฤษภพฤษภเรื่องงาน คือยังไงมันมีปัญหาแน่เพราะพุธเข้ามาเนี่ยคุณต้องตรวจสอบเอกสารดีๆนะครับคือพุธราหูเขาเรียกว่าพุธอันธพาลวิวาทราหูมันเขาเรียกว่าคู่สุนัขถูกเห่าหอนและอยู่เรื่องงานคุณทำอะไรคุณ โดนหอนถ้าคุณเล่นการเมืองคุณหอนแน่นอน <laughs> ไม่ใช่ใครหอนคุณคุณหอนเขามันแล้วแต่นะครับแต่ก็พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมให้ดีที่สุดนะ แล้วก็ส่วนดาวการเงินคุณเนี่ยก็อยู่กรรมะมีเกณฑ์การลงทุนเจอราหูราหูซื้อเสียงอะ <laughs> ไม่รู้ <laughs> แล้วนะว่าไปนะคุณไม่ต้องห่วงหรอกอีลุงตุงนางแน่ ในเดือนกุมภาเนี่ยอาจารย์พยากรณ์คำนวณดาวเนี่ย ตั้งแต่หลังเลือกตั้งนะดาวพุธเสีย ทั้งเดือน หลังเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นคนราศีเมถุนราศีกันย์ คนเกิดพุธกลางวันต้องระวังในเรื่องคำพูดเอกสารสัญญา ของหนักหล่นทับใสตกจากที่สูง นะครับเดี๋ยวก่อน ขอดูอีกทีดิ ไหนวะ เกือบตกเก้าอี้เลย เอาให้แน่ใจก่อน อะไรวะอ๋อโอเคใช่ใช่ ระวังนะ ของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูง เนี่ยครับ โอเค มาพูดถึง ไหนเนี่ย แล้วก็ด้าน มฤตยูทับอยู่นะต้องระวังนิดนึงนะสุขภาพร่างกายนะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุนคนเมถุนเนี่ยดาวพุธเสียตัวคุณต้องระวังนิดนึงทำอะไรก็อย่าประมาท นะครับอุบัติเหตุแต่ดาวการเงินวันนี้ดีนะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ย นะครับเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราดูในหน้าจอทำไม ดาวจันทร์มันอ๋ออะไรจะอ๋อโอเค ดาวจันทร์อยู่ราศีสิงห์นะครับในดวงชะตาคุณเนี่ย การเงินเนี่ยก็มีรายจ่ายในเรื่องของภาษีสังคมต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับดาวศุกร์ยังไม่ค่อยดีนะความรัก เอาเวลาไปทำในเรื่องของการงานดีที่สุดนะแต่ยังไงคุณก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับพฤหัสบดีทับนะแต่ก็มีนะบางคนเมถุนบางคนก็มาบ่นนู่นนี่นั่น พฤหัสทับ จนจะไปแล้วฉันไม่มีอะไรเลย <laughs> อย่างที่อาจารย์ได้บอกคุณ พยายาม สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมมันจะได้มีบุญกุศลมาช่วยเกื้อหนุนหนุนนำ ส่งเสริมให้คุณ ประสบความสำเร็จ ไม่งั้นคุณจะหลุดวงโคจรเนี่ยนะครับคือมันไอ้โคจรมาให้คุณไปไหนคุณต้องมองถึงสภาพดวงดาวบนท้องฟ้ามันเยอะแยะมากมายครับ แล้วคุณอยู่ไหนล่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นช่วงดาวเคลื่อนเดือนย้ายเนี่ยคุณจะต้องพยายาม ติดคือสวดมนต์ไหว้พระนะอย่านิ่งถ้าคุณนิ่งคุณได้นิ่งแน่นอน ต้อง active ตัวเองครับเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมครับคนเมถุนนะ ต่อมาคนราศีกรกฎคนกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณจะมุ่งมั่นตั้งใจในการหาเงินหาทอง คู่สัญญาคุณยังไม่ค่อยดีนะครับช่วงเนี้ยความเสียหายไม่ได้ส่งผลกับคุณมากมายนักแต่ในเรื่องของ เพื่อนฝูงเนี่ยไม่ค่อยดีนะเป็นมรณะต้องระวังนิดนึงเอกสารสัญญาเนี่ย นะครับในดวงชะตาคนกรกฎนะต่อมาชาวราศีสิงห์คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยมีภาระความรับผิดชอบเยอะ ช่วงนี้ถึงแม้เป็นอาริแต่ก็เป็นอุดมเกณฑ์มีกินมีใช้เพื่อราชสำลีส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับพยายามอยู่ในศีลในธรรมนะคนมีอยู่ในศีลในธรรมยังไงคุณแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดนะ อาจารย์ก็ถึงพูดเสมอสวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระ นะคนเราต้องรักษาศีลครับ คนเราเป็นฆราวาสอย่างที่บอกไงต้องธรรมะธรรมโมบุคโลธนบุรีอันเนี้ย ของฆราวาส ต่อมาคนราศีกันเนี่ยคนกันดาวประจำตัวคุณเนี่ยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนะยัง <laughs> เมื่อกี้เราบอกเสียหมายถึงนู่น <laughs> หลังเลือกตั้ง นะ ท่านประธานที่เคารพจะต้องระวังนิดนึง นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาอลีครับมีศัตรูคู่แข่งเรื่องงาน ต้องรอบคอบเลยทั้งเดือนกุมภา ของคนกันเนี่ยอย่าประมาทเลยนะครับ นะลูกศิษย์บางคนก็โดนภาษีโดนคดีก็มีระวังหน่อยนะ ต่อมาชาวราศีตุล คนราศีตุลเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยอิทธิพลเนี่ยนะครับ ในเรื่องงานเนี่ยก็มีโอกาสที่ดีนะความสำเร็จมีความมั่นคง นะครับงานเนี่ยจะนำลาภมาให้นะประสบความสำเร็จดาวการเงินยังอยู่นะ เพราะฉะนั้นก่อนย้ายเนี่ยน่าจะ23 กุมภานะคุณต้องมีเงินก้อนโตเข้ามาก่อน จะช้าจะเร็วมีโอกาสของคนราศีตุลนะครับ ต่อมาชาวราศี พิจิก คนพิจิกเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาวประจำตัวตอนนี้อยู่สหัสชะ ช่วงนี้คำพูดพยายามพูดให้ดีเข้าไว้ นะครับไอ้พูดไม่ดีอย่าไปนั่นมัน นะถ้าคุณอยากได้ตังค์ต้องพูดดีไว้ก่อนจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับอย่าเป็นมรณะจ่ายนู่นนี่นั่นแต่พอหลังจาก9 กุมภาไปคุณจะจ่ายน้อยลงมันจะดีอะไรดีๆมากยิ่งขึ้นนะครับของคนราศีพิจิกจะมีโชคลาภเข้าบ้านนะ ต่อมาชาวราศีธนูคนราศีธนูเนี่ยจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาว พุธเนี่ยไปอยู่สหัชชะ คืองานสังคมคุณมียังไงคุณต้องเจอแน่อีโหมงโฉงเฉงไปพูดคุยแสดงความคิดเห็นเชิงวิชาการแต่ก็มีคนย้อนต่อกลับมาโน่นนี่นั่นนะคุณไม่เห็นเหรอบางทีทนายยังเถียงกันเองเลย <laughs> นะก็ว่าไป เพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นนะครับในช่วงนี้การงานระวังคำพูดเอกสารมันส่งผลนะ ในด้านการเงินเนี่ยนะครับของคุณเนี่ยมีโอกาสได้เงินเก่าๆนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรเนี่ยจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ <coughs> อิทธิพลเนี่ยนะดาวศุกร์กุมรักงานเข้ามา แต่ศุกร์คุณดีไม่ดีไม่รู้นะ <laughs> ไอ้คนดีมันก็มี ไอ้คนไม่ดีคืออะไร บางคนมีสาวลับอยู่โอ้ย มันเหน็ดมันไม่ค่อย สมหวังผิดพลาดผิดหวังติดขัดมีปัญหา ต้องระวังศุกร์เสียหรือเปล่าคือมันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยดวงใครดวงมันคือคุณต้องเข้าใจนะ นักพยากรณ์มืออาชีพเนี่ยเขาต้องรู้ และยอมรับ ทายไปเนี่ยยังไงเนี่ยครึ่งต่อครึ่งมันต้องมีคนตรงคนไม่ตรงอยู่แล้ว บางคนพูดถ้าบางคนนะถ้าพูดไปบอกเฮ้ยพยากรณ์ทายไป ตรง 100% ไอ้เนี่ยตอแหล เอาอะไรวะ <laughs> มันต้องยอมรับ คือบางคนมาไม่ตรงไม่แม่นโอเคใช่เพราะกูไม่ได้ดูดวงมึงเข้าใจไหม นี่คือเหตุผล นะ <coughs> ยอมรับได้หมดอ่ะยอมรับได้เลยไม่เคยบิดผิว สัญญาคือสัญญาว่าไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคอมไม่ค่อยดีอันนี้เดี๋ยวนอกเรื่องนะ <laughs> เราก็ไม่รู้เงินอันนี้ต่อมา มาพูดถึงปั๊บอยู่ไหน ดาวในภพการเงินคุณเยอะนะระวังนิดนึงนะ มีโอกาสได้เงินและเสียเงินนะครับ ต่อมาชาวราศี กุมภ์คนกุมเนี่ยจะมีคดี ต้องระวังนิดนึงในดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมากจะน้อยก็สุดแท้แต่หรือบางคนจะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับระวังปัญหาด้านสุขภาพนิดนึงหรือคุณเจ็บป่วยไม่สบายไปเบิกประกันเบิกอะไรไม่ได้ติดขัดนู่นนี่นั่นไปเบิกประกันสังคม ก็อย่างที่ผ่านมา <laughs> ก็ว่าไป นะ ในเรื่องของการเงินของคุณวันนี้ยังดีนะครับแต่ก็มีรายจ่ายอยู่ต่อมาชาวราศีมีนคนมีนเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยอิทธิพลดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับอยู่พันธุอดทนนะคนราศีมีนที่จริงปีนี้ดีที่สุดแต่ดาวพฤหัสมันกลับมาฟ้า มันเป็นช่วงสั้นก็คือ16มกราถึง9แล้วจากหลังจาก9ไปดาวเริ่มเดินหน้า จะประสบความสำเร็จ นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้อดทนลุยให้เต็มที่ไป จะสำเร็จรอบคอบเอกสารสัญญาช่วงนี้พุธวินาศ พยายามพูดให้ดีเข้าไว้จะประสบความสำเร็จ นะครับเอกสารสัญญาก็ระวังคำพูดนะเป็นสำคัญแต่คุณก็จะมีโชคลาภสิ่งที่ดีๆเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้มาเยอะ นะครับโอเคนี่ครบแล้วทั้ง12ราศีท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ นะครับมาดูดวงชะตากับอาจารย์เยอะๆนะ เก็บตังค์ซื้อคอมอีกตั้ง10,000นะ <laughs> มันยังไม่พอ ไอ้ที่ซ่อมประปาเนี่ยนี่คือคนประหยัดนะ ประหยัดมา10 ปีนะป่าโปะโปะจนแบบ ผมบอกซื้อใหม่เหอะนะ <laughs> คือทั้งชุดอะนะโอเคอันนี้ครบแล้วในดวงชะตา12ราศีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ได้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ